ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ของนายวินัยดีมากมี ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ ศิลปะ ตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนวัดโบสถ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 ประวัติการศึกษา ปีพ.ศ. 2546 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาดนตรีศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ปีพ.ศ. 2557 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง 1. ระยะในการดำรงตำแหน่ง นายวินัยดีมากมี อายุ 40 ปี บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2552 ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านเปียงซ้อ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนวัดโบสถ์ อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 รวมอายุราชการ 11 ปี 6 เดือน ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ 5 ปี 6 เดือน 2. ชั่วโมงการปฏิบัติงานย้อนหลัง 5 ปีติดต่อกัน ในปีการศึกษา 2558 ถึงปีการศึกษา 2562 มีชั่วโมงการปฏิบัติงานดังนี้ 1. ชั่วโมงตามตารางสอน สอนในรายวิชาศิลปะดนตรี 2. ชั่วโมงงานสนับสนุน 3. ชั่วโมงสนองนโยบาย 4. ชั่วโมง PLC รวมชั่วโมงการปฏิบัติงาน 5,267.5 ชั่วโมง 3. การลงโทษทางวินัยข้าราชการ จรรยาบรรณ วิชาชีพ ปีการศึกษา 2558 ถึงปีการศึกษา 2562 ไม่มีการถูกลงโทษทางวินัยข้าราชการ 4. การพัฒนาตามหลักสูตรที่ครุพัฒนารับรอง ในปีการศึกษา 2558 ถึงปีการศึกษา 2562 ได้เข้ารับการพัฒนาตามวิทยาฐานะที่ขอ 4 หลักสูตร จำนวน 64 ชั่วโมง ปีการศึกษา 2560 ได้เข้ารับการอบรมหลักสูตร BBL การออกแบบการสอน ไทย English Math Science and STEM รวม 12 ชั่วโมง ปีการศึกษา 2561 ได้เข้ารับการอบรมหลักสูตร การจัดการเรียนรู้โครงการสเต็มศึกษา บูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวม 12 ชั่วโมง ปีการศึกษา 2563 ได้เข้ารับการอบรมหลักสูตร พัฒนาสมรรถนะครู บูรณาการสาระ การจัดกิจกรรมจิตสาธารณะ ตามรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณ เชิงจริยธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รวม 20 ชั่วโมง ปีการศึกษา 2563 ได้เข้ารับการอบรมหลักสูตร การพัฒนาสมรรถนะครู บูรณาการสาระ การพัฒนาสมรรถนะครู สาระการเรียนรู้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่ออาชีพ และการมีงานทำ โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบ 5 สเต็ป ที่สอดแทรกภูมิปัญญาท้องถิ่น บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ 21 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รวม 20 ชั่วโมง การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมิน ขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมินได้มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนวัดโบสถ์ โดยร่วมในการประชุมในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เป็นส่วนหนึ่งร่วมในการพัฒนาวิชาการของโรงเรียน โดยจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร ประเมิน และปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับบริบทและนโยบายของโรงเรียน จัดทำแผนการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถเลือกออกแบบ ผลิต จัดหา นำไปใช้ประเมินผลและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้คำปรึกษาร่วมกัน ส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้เต็มศักยภาพ เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมินจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน โดยผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ ในการจัดห้องเรียน รักษาความสะอาดห้องเรียน สร้างบรรยากาศให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนในชั้นเรียน รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ได้เยี่ยมบ้าน พบปะพูดคุยกับผู้ปกครองของนักเรียน ดำเนินการดูแลนักเรียนอย่างเป็นระบบ เอาใจใส่ ส่งเสริมนักเรียนได้อย่างถูกต้องและเป็นระบบ ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินมีการพัฒนาตนเอง ร่วมกิจกรรมวิชาชีพและทางวิชาการ มีการศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนาวิชาชีพ อยู่อย่างสม่ำเสมอ โดยเข้าร่วมการอบรมประชุม สัมมนาทางวิชาการ ศึกษาหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าจากสื่อ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนางาน ทำให้สามารถประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ นำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ รางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจ 1. ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญเงิน ชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดประสานเสียง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 61 2. ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมการประกวดประสานเสียง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 62 3. ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 63 4. ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 64 5. ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทบกพร่องทางการเห็น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 64 6. ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมการแข่งขันวงปี่พาทย์ไม้นวมผสม เครื่องสายเครื่องเดียว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับชาติ ปีการศึกษา 2561 7. ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับชาติ ปีการศึกษา 2561 8. ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับชาติ ปีการศึกษา 2561 9. ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลกิตติบัตรระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับชาติปีการศึกษา 2561 และ 10. ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลกิตติบัตรระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันวงปี่พาทย์ไม้นวมผสม เครื่องสายเครื่องเดี่ยว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับชาติ ปีการศึกษา 2562 ขอกราบขอบพระคุณ คณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่า มาประเมิน กลั่นกรอง ตรวจสอบข้อมูล เอกสาร หลักฐานในการปฏิบัติงาน เพื่อขอเลื่อนวิทยฐานะตามหลักเกณฑ์ว21/2563 ในวันนี้ ข้าพเจ้านายวินัยดีมากมี ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอกราบขอบพระคุณครับ